ขาดเธอแค่เหงาขาดเขาไม่ไหวจะเป็นไรไหมถ้าฉันชอบเขามากกว่าเธอ ขาดเธอแค่เหงาขาดเขาไม่ไหวจะเป็นไรไหมถ้าฉันชอบเขามากกว่าเธอ เฮ้ย
เอาได้ละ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 เออ
นี่ล่ะนี่ล่ะเอ ออุ้ย
เออเลิศเกินคุณนาสวัสดีค่ะ อุ้ยตื่นเต้นนัดหมายกันไว้ในเรียกว่าน้องไง
เพลงหนูจะออกวันที่ 25 เมษายนนี้นะคะ เดี๋ยวมาดู react ที่ช่องนี้ด้วยค่ะ
มาพร้อมกับเป็นเขาเรียกว่าแบรนด์ใหม่เหรอหรือยังไงพี่เบนไหนลองอธิบายให้พี่ซีฟังหน่อยสิ
อืม
คือตอนนี้เราแบบจดบริษัทแล้วก็เลยก่อตั้งเป็นค่ายเพลงขึ้นมา ถือว่าตัวเองเป็นศิลปินในบริษัทของ
อืม
QWINLABEL ค่ะ
ยา
QWINLABEL
ใช่
เลเบล
ค่ะ
ทำไมถึงต้องชื่อ QWINLABEL ฮะ
ตอนแรกจะเป็นตัว K แล้วก็ WIN คือ K ก็คือชื่อหนูข้าวขวัญ
ขอข้าวขวัญ
อ๋อ
คิดได้เป็นตัว Q คือ Q ก็ย่อมาจาก Queen นะคะ
อืม
เราเอา Queen กับ Win มาผสมกันก็เลยเกิดมาเป็นคำใหม่ คือหนูอยากหาคำใหม่ที่มันแบบไม่มี
อืม
เฉพาะ
สะกดที่ไหนเลยที่เหมือนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันควบคำเอาเฉยๆเลย
อ่าเป็นการเล่นคำเล่นคำ
เป็นการเล่นคำใช่ค่ะ ก็เลยเป็น Queen ค่ะ
อืมตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่
พี่เห็นสีมันมีความเป็นสีชมพู
เออ
จริงๆจริงๆมันเป็นขาวดำแต่ว่าที่เราเปลี่ยนสีชมพูคือเราเปลี่ยนโลโก้ตามธีมของเพลงเรา
อ๋อ
อ๋อเหรอ ถ้าเกิดสมมติว่าครั้งหน้าเพลงมาเป็นสีอะไรก็จะมีการเปลี่ยนรูปแบบดูนี่นั่น
ถูกต้องใช่ค่ะตัวโลโก้กับตัวแบนเนอร์ก็จะเปลี่ยนไปตามเพลงที่เราจะออก
อุ้ย
อุ้ย
เลิศอ่ะ
อันนี้คือความฝันค่ายนี้ในฐานะที่เราเป็นแบบผู้บริหารถูกไหมอันนี้เรียกผู้บริหารได้ไหมหรือว่าเรียกว่าเป็น
อืม
ได้ได้ค่ะ
เราคิดว่าโกของค่ายเราเนี่ยมันคืออะไรยังไงเราทำไมเราถึงอยากทำค่ายนี้ขึ้นมาอะไร
โกจริงๆอะหนูตั้งใจอยากให้มันดูเป็นทางการมากขึ้นเป็น official มากกว่าเดิมแล้วก็ดูเป็นแบบกิจลักษณะมากขึ้นให้เราแบบเห็นว่าโอเคเราตั้งใจทำผลงานที่จะออกมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนแรกมันเป็นแบบโอเคเบนข้าวขวัญ
อื ม อืมอืมอืม
official อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราถ้าอนาคตล่ะอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะมีคนอื่นๆล่ะ
หาย
อ่
อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลย
แล้วหันไปทางนู้นซะ
า
หันไปทางนู้น
ด้วย
อืมซ้อมซ้อมก่อน
คนอื่นๆนะหมายถึงว่าคนอื่นๆนะหมายถึงอื่น
ใช่ จะมีคนอื่น
เออผู้ชมทางบ้านก็สามารถเป็นเทรนนีได้ว้า
ๆอ้า
เฮ้ยจริงเหรอ
ย
ย
อนาคตไง
เออไม่แน
อนาคตค่ะ
่ พี่เบนน่ะคือผลงานอะ strong อยู่แล้วนะแต่แค
อืมอืมอืม่
คิดว่าต้องให้คนได้ค้นพบอะ
ใช
อืม่
เออเพราะเพลงหรือว่าอะไรของพี่เบนคือดีและติดหูตลอด
จริงจริง
เพราะพี่ซีก็ฟังบนรถพี่ซีตลอดเพลงพี่เบนทุกเพลง
I'm a loser ที่เธอไม่มองก็ไม่เป็นไรถ้าไม่แค่เธอแค่ทิ้งไปไอ้ความรู้สึกอะไรแบบนั้นโยนมาที่ ฉันก็ได้
อืม
หวังว่าจะมีคนค้นพบเร็วๆพอตั้งตนเองเป็นค่ายก็พยายามที่จะคิดคอนเทนต์เยอะขึ้นพยายามจะเลี้ยงกระแสแล้วก็ทำให้คนแบบเห็นเพลงกับผลงานเยอะๆเพราะว่าที่ผ่านมาจริงๆมันเหมือนปล่อยแล้วเราก็หายไปอะไรเงี้ย
อืม อืม อ่
อื
ก็เลย plan
า
ม
ของค่ายในปีนี้จริงๆก็คือตั้งใจจะปล่อยเพลงตลอดทั้งปีเพื่อที่จะให้แบบเอ้ยมันจะต้องมี
อืม
อืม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 
คนเห็นแล้วต้องมีสักเพลงที่มันแบบโอเคอาจจะถูกใจใครสักคนอะไรเงี้ย
อืมอืม
อ่า
อาจจะทำให้คนแบบค้นพบเรามากขึ้นค่ะ
อืม
ก็ไปร้องเพลงประกอบซีรีส์สักหนึ่ง
อยู่แล้ว
ฮ่าฮ่า
ปะล่ะ
ให้หนูร้องไหมก่อน
หนูอยากลองหรือเปล่าก่อน
เออ
หนูอยากร้องอยู่แล้วเป็นใบข้าวเราต้องร้องเพลงด้วย
เออต้องเออเพราะว่ามันจะได้แบบแทนความรู้สึกตัวเองไง
อืม ของตัวละครได้
อยู่แล้วอยู่แล้วนี่แหละ
เอออ่ะ
แล้ววันนี้อ่ะ
วันนี้เพลง
ซิงเกิลใหม่
ซิงเกิลใหม่
ชื่อเพลงว่าอะไรลูก
ชื่อเพลงไม่ได้หลอกแค่ไม่ได้บอกค่ะ ขาดเธอแค่เหงาขาดเขาไม่ไหวจะเป็นไรไหมถ้าฉันชอบเขามากกว่าเธอ ขาดเธอ
อ๋อ
หุ้ย
คือภาษาอังกฤษ
ชื่อภาษาอังกฤษคือ
อ
เงียบเงียบ
เงีย่บใช่ค่ะ
า ที่มาที่ไปมันมาเป็นเพลงนี้ได้ยังไงฮะ
เออเพลงอ่ะจริงๆหนูยังแอบคงคอนเซปต์ความ loser ไว้ในกลิ่นของเพลงอยู่คือเพลงเนี้ยเราเล่าบอกว่าเราจับได้ว่าแฟนเราเนี่ยมีคนอื่น แต่ว่าเราอ่ะคือข้างในแบบเสียใจมากเสียใจสุดๆแต่ไม่อยากให้เขารู้ว่าเรารู้สึกยังไงก็เลยพลิกเกม
เออ
feel แบบเธอมีใช่ไหมฉันก็มีเหมือนกันแล้วก็ทำให้เขารู้สึกแบบดูต้องแบบต้องตามฉันอะเหมือนแบบว่า
อืม
หุยเธอจะตามไม่ทันหรือเปล่าหรือว่าที่ผ่านมาไม่เคยตามทันเลยอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
feel แบบแก้เผ็ดเบาๆใช่
อื
แล้วก็จะมีการพูดถึงกล่าวบุคคลที่สามว่าคือเพลงตรงฮุกมันจะร้องว่าขาดเธอแค่เงาขาดเขาไม่ไหวไอ้เขาที่ว่าเนี่ยจริงๆมันอาจจะมีตัวตนหรือไม่มีตัวตนก็ได้ที่เราเอ่ยถึง
ม
อืมเป็นลูกเล่นเป็นลูกเล่น
มีลูกเล่นลูกเล่น
feel แบบประชดให้หึงเนี่ยเหรอ
เป็นประชดให้รู้สึกเจ็บเหมือนกันมากกว่า
อืม
อ่า
feel นั้น feel นั้น
เอาแล้วนะสนใจละ
แต่ว่าเพลงมันจะมีเป็นตัวตนเบนมากขึ้นค่ะก็จะมี
เอาเถอะ
อืม
แบบกลิ่นแล้วก็ทำนองที่ดูมีความ R&B ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าก็ตั้งใจ
อืมอืม
อืม
จะแบบมาใน position ที่เป็น R&B ชัดขึ้นด้วยค่ะในเพลงอื่นๆต่อไปใช่
อืม
แต่รู้เลยว่าเบนแบบว่าตั้งใจกับผลงานนี้มากเพราะว่าตอนอยู่ในกองเห็นแบบมันมีประชุม
มาก
ใช่
จะถ่ายงานอยู่แล้วแต่ว่านั่งนั่งพื้นเนี้ยแล้วก็ลูกสาวเราก็คือนั่งประชุมแบบให้หนูชอบนะหนูชอบนะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาแบบอยู่ในส่วนของ
อืม
ใช่
การแบบ
อืม
ทุก process เลย
ใช่
ทำงานตลอดเวลาเรียกได้ว่าต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อตอนนั้นคือเตรียมทำถ่ายวีใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะตอนนั้นกำลังแบบคิด
อ่า
story MV เพราะว่า MV เนี้ยค่อนข้างแบบใช้เวลามากๆหนูถ่ายตั้งแต่ตี 5:30จนถึงตี 3ของอีกวัน MV นี้
อุ้ย
โอ้ยจริงปะเนี่ย
แล้วคือถ้าพร้อมเวลาตื่นนับแล้วมันคือ25ชั่วโมงพอดีอะ
ปาด
24-25ชั่วโมงเลยในการที่เราใช้ชีวิตอยู่ในสตูแล้วกลับถึงบ้านนอนอะ
อยู่ในสตู อืม
คือหนู
แล้วเขา
สุด
ตายเป็น
บอกว่า
ยอดสุดสุดสุด
วันอะ
นี่ด้วยนะวันนั้นพี่คุยกับใครสักคนอ่ะข้างนอกอ่ะ
นี่
มีคนเขามาว่าอะไรรู้ป่ะพี่เบนจะปล่อยเพลง
เฮ้ย ค่ะ
นี่ก็ถามว่าครั้งนี้ชีสร้างอะไรอีก สักคนหนึ่งเนี่ยในวงการจะไม่ได้ว่าใครว่า
ชีสร้างอะไรอีก
เออ ครั้งนี้ชีสร้างอะไรอีกเพราะว่า MV ที่ผ่านมาของเบนซ์อะมันเหมือนจะเซตมาตรฐานไว้ว่าจะต้องสร้างนู่นสร้างนี่ใช่ป่ะ
สร้าง prop ขึ้นมา
เออ ถ่ายในสตูหรือว่าอะไรประมาณนี้
แกแล้วคือสร้างมาใหญ่นะคะเป็นแบบเป็นบล็อกหนึ่งเพื่อเอาไปถ่ายอ่ะ
อืม
รอบนี้ใหญ่กว่าเดิมอีก
อืม
ว้า
จริงปะเนี่ย
ย
ตอนแรกอะคือคุยกับทีมอะเนาะทั้ง
อืม
เออเออเออ
คนว่าเฮ้ยเพลงนี้เราแบบเออเดี๋ยวค่อยๆละกันเริ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันเริ่มทำไปเรื่อยๆรู้สึกว่าไม่ได้มันคือเพลงแรกของการเปิดค่ายเรา
<laughs> ค่อยๆอืม
เอออุ๊ยอ๋อเพราะว่ามันถือว่าเป็น
เอาเว้ ย
ใช่
เออโอเคเข้าใจ
มันคือ grand
อืมอืม
ได้
opening จริงๆอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้แล้วคือ
เออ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  อ๋อ
มันต้องประกอบกับเพลงเราให้มันดูน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย
อื
อืมก็เลยเล่นใหญ่เลย
มตื่นเต้นละ
เล่นใหญ่
สร้างอีกแน่นอนดูจากทรงโอ้โห อันนี้คือสร้างหมดเลยเหรอ
สร้างค่ะทั้งหมดนี้คือจริงๆมีทั้ง CG ด้วยแต่ว่าน้อยมากส่วนใหญ่จะเป็นพ็อปที่สร้างขึ้นมาทั้งหมด
โอ้ my god
ว้าพร้อมนะคะ
แค่เซตนี้ก็คือปาไปน่าจะ300,000แล้ว
พร้อมค่ะ
โอ้ยตื่นเต้นนะตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ
อ่า
้
สร้างบ้าน
สร้างบ้าน
อันดับ หลับแรก
บาร์บี้เกิร์ล
How to make you love
อืม
ฉันต้องเซ็งหรือเปล่า
อู้
เออ
แบบ
หรือต้องทำเป็นเศร้า งั้นเดี๋ยว
<laughs> เลิศเลิศเชิดเชิด
เลิศอ่ะ
วิธีเอาฉันพร้อมทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เธอผิดหวัง
ว้าว
เกินเอื้อน
อุ้ยชุดชุดชุด
เธอมีใครที่ไม่ใช่ฉัน
เอ้ย
ฉันก็มีเหมือนกันแค่ห่วงเธอ
ตู้คีบตุ๊กตา
อุ้ยเกาะอกคือแบบ
<laughs>
เวอร์เกินคุณนะ
ก็เธอนะ เป็นแฟนฉันคนที่เท่าไรฉันก็ไม่รู้
อุ้ย
เธอเลือกคน
โอ้โ
โอ้โห
นี้หรือว่าแอบมีคน
ห
มีปีกละ
นั้นไม่จำเป็นต้องบอกฉันไม่รู้สึกมีปัญหา
เข้ามาละ
เฮ้ย
แต่กับเรื่องเขาถ้าเธอ
เพลงดูฟังง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ
เกิดแอบสงสัยเขาสำคัญกว่าเธอไหม
มีบินไหมเนี่ย เลิฟ
เลิฟ
ขาดเธอแค่เหงา
โอ้โหชุดสวยมากแต่ละชุด
ขาดเขาไม่ไหวจะเป็นไรไหมถ้าฉันชอบเขามากกว่าเธอ
ไรไหม
ว้า
ขาดเธอแค่เหงาเข้าใจ
ว
เลิศเกินคุณนะ
ใช่ไหมก็แบบว่าฉันแค่ไม่ได้หลอกแต่ว่า
เอ
อุ้ยแดนเซอร์ก็สวย
ฉัน
อต้องก็ออกเป็นหัวใจนะคะ
มากเลยอ่ะ
เท่านั้น
เท่านั้นเลยว้าย ว้าย
เช
เออ
โอ้โหจัดเต็มเกิน อู้
อุ้ยลุคนี้เลิศอ่ะ แรปด้วยค่ะ
ผมดำและชุดดำ
ปีกดำด้วย
สิ
อุ้ย
เออ กูจะฟาดเหรอหรือ ว่ายิงเลยค่ะ
อุ้ย ซีจี
โอ้แถลงข่าว
แถลงข่าวค่ะ
เศร้าโอ้ย
เอ
เลิศมาไม่ไม่เลิศเวอร์
อ
อืม ภายใต้หน้าสื่อ
เธอเลือกคนนี้
อ่าจะเป็นผู้คุม
ปัด
มีคนนั้นไม่จำเป็นต้องบอก
ถูกต้องนี่ละนี่ละ
ควีนปะล่ะควีนปะล่ะมงกุฎ
I'm queen I'm queen
มีมง
แต่กับเรื่องเขาถ้าเธอเกิดแอบสงสัยเขาสำคัญกว่าเธอไหม
เออ
เออ ว้าย
อุ้ยผมตรงแล้วสวยเวอร์
ขาดเขาไม่ไหว
ผมตรงแล้วสวยมาก
ไหมถ้าฉันชอบเขา
เดี๋ยวรอดูผมในวัดน้อง
<laughs>
เดี๋ยวจะมาสู้ ได้อีกทรง ที่ผมตรงแล้วสวยมากเลยเบน
อืม
แต่ว่าฉันแค่ไม่ได้บอก
เจ็ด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 
โอ้ย love กลายเป็นโกหก
เออ่
ใช
อุ้ย เจ็ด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 
น่ามีความแบบแฮร์รี่ควีนเหมือนกันนะคือแบบ
ว้าเออ
แก้แค้นเบาๆ
ใช่
อุ้ยเผาเหรอ
เผาบ้านมันเลยเหรอ
บ้านค่ะ
อุ้ยเผาบ้านเลยเหรอ
สร้างแล้วก็ทำลายได้
ถูกถูกถูกนี่ล่ะ
เงินแม่ที่สร้างบ้านเนี้ย แม่จะเอาคืน
ว้าย
เฮ้ยปืนสวยว่ะ
อ้าว
เอา
ขยะค่ะ
โอ้โหที่ทิ้งขยะต้องสวยขนาดนี้เลย
อ่า
เออ
เธอเวอร์นะ
นี่
อืม
ก่อนอื่นชมฉากก่อนอันนี้ตอนนี้ฉากทำลายทิ้งไปยังหรือว่า
ทำลายไปแล้วเสียดายมาก
อยากรู้ว่าอุตสาหกรรมบ้านเราตอนนี้คือเขามีรับจ้างทำลายอะไรอย่างงี้ป่ะหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะจริงๆ
อ๋อ
อืม
ตัวพ็อปที่ทางทีม art เขาทำมาอะไรเงี้ยถ้ามันจะเหมือนมีมันก็จะมีโกดังเก็บสำหรับสมมุติว่าโอเคหนูอยากเก็บไว้อะไรเงี้ยไว้ทำอะไรสักอย่างมันจะมีให้เช่าโกดังเก็บแต่ก็จะ
อืม
ก็คือจ่ายเป็นรายเดือน
มีค่าใช้จ่าย
ใช
อย่างเงี้ยแหละเออ่
ใช่ค่ะ แล้วก็แบบเรื่องการขนเรื่องอะไรเงี้ยมันต้องค่อนข้างใช้รถใหญ่แต่ว่าถ้าสมมติแบบเสร็จแล้วไม่เอาเขาก็จะไปทำลายทิ้งอะไรเงี้ยหรือแบบ
ก็คือรับจ้างทำลายไปได้เลย
อืม
ใช่ค่ะหนูว่าตอนแรกงองแงมากอยากได้ไอ้ตู้คีบแบบอุ้ยอยากเอามาทำ
แล้วหนูจะเก็บไว้ตรงไหนอะลูก
หนูอยากเอามาทำแบบอะไรสักอย่างแบบเดี๋ยวมาทำ live session
เออ
challenge เหรอ
มาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าแบบไม่มีที่เก็บอะเออ
เออเออ
นะ
แล้วมันเป็นเรื่องของการแบบต้องเอารถไปขนอะมันยุ่งยากมากก็เลยเออทำใจ
เออเออเออ
<laughs>
<laughs> หน่อยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวสร้าง
หน่อย
ไม่เป็นไรหนูก็สร้างใหม่
ใหม่
อืมค่ะ
เดี๋ยวเพลงหน้าหนูก็สร้างอีก
อืม เราไม่เอาแล้วครับตู้คีบเราอันนี้เลยกล่องสุ่มเป็นตู้กล่องสุ่ม
ถูก <laughs> เป็นตู้กล่องสุ่มเท่านั้น MV มันแอบต่อมาจาก MV ที่แล้ว
อ่า
อุ้ยกำลังจะถามเหมือนกัน
ใช่ MV ที่แล้วก็คือหนูก็จะเป็นเจ้าน้องบาร์บี้ใช่ไหมคะ
อ่
อ่าฮะผม
แต่ว่าตอนนี้เราแบบหลุดออกมาจากเอโลกที่เราถูกควบคุมแล้ว
า อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่า
พอหลุดมาจะเห็นว่าจะมีบาร์บี้ผู้ชายกับผู้หญิงซึ่ง
อ่า
อืม
อันเนี้ยมันเป็นแทนว่าเราเห็นผู้ชายแฟนของเราอยู่กับผู้หญิงคนอื่น
เอ้า
อ่า
อ่า
เรามา
เรา
เธอ
นี่มา
ใช่
นอกใจ
ส่อง
ถูกต้องเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วฉันจะต้องการคือจริงๆอ่ะต้องการเผาบ้านแล้วก็เอาให้มันตายกันให้หมดเลย
ฉันเหรอ
อืม
เออ feel นี้เลยฉันแบบไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยตู้คีบแบบก็คือ
อุ้ย เออ
เหมือนที่เห็นว่าเป็นเกาะอกเป็นตุ๊กตาคือจริงๆเราเหมือนเป็นตุ๊กตาหนึ่งในตุ๊กตาที่อยู่ในตู้คีบ
อืม
ให้เขาเลือกเนี่ยเหรอ
นะ ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่ถูกคีบเพราะว่าเราสามารถหนีได้สามารถหลุดออกมาจากความรู้สึกนี้ได้อะไรเงี้ยมันก็จะมี
โอ
อืม
ตรงที่แบบเราออกมายืนตรงหน้าตู้คีบคือเราสามารถแบบไม่ต้องโดนควบคุมก็ได้ฉันจะเดินไปไหนฉันจะทำอะไรก็ได้
้
อืมฉันไม่เป็น
เลย
อ่า
ทาสคุณหรอกค่ะ
ถูกเพราะว่าอย่างเพลงที่แล้วมันคือเราถูกควบคุม
ก็เหมือนมีปีก ไอปีกนี่คืออิสระใช่ไหมฮะ
เออ
ใช่แล้วค่ะไอปีกนี่คือแบบเป็นแบบการความอิสระแทนอิสระ
อ่า freedom
อืม
ใช่ อันนี้ก็คือข้างหลังอาจจะเป็นคำว่า love คือพอตอนหลังเราก็จะเห็นว่ามีคำว่า liar ขึ้นมาก็คือแบบเป็นความรักและความโกหกมันเป็น meaning ของเพลงนี้
อืม
อืมอืม
ใช่ค่ะแต่ตัวฉากเต้นก็คือปกติไม่มีอะไรจะมี meaning แค่ตรงคำว่าข้างหลังเฉยๆที่เป็นหัวใจ
อ๋
อืม
ใช่แต่อย่างพอเข้าสู่ช่วงแรปที่เป็นชุดสีดำ
อ ครับผม
อันนะ
ก็จะเปลี่ยนปีกเป็นสีดำด้วยหนูจ้ามาลูก
<laughs> มาจ้ามาจ้า
ก็คือจะมีปีกที่เป็นสีดำด้วยก็
อืม
เออเออใช่ใช่
จะเหมือนเป็นความคิดของเราอีกคนนึงมันก็จะมีแบบความคิดด้าน devil ใช
ด้านเดวิลอ่า
เฮ้ย
่ ที่แบบรู้สึกว่าโอเคฉันพร้อมแล้วฉันไปแล้วฉันจะจัดการมันแบบ
เออ
สามารถเปลี่ยนเป็นนางมารได้แบบเต็ม100%อย่าง MV ที่แล้วเรายังมีความแบบแค่ความคิดแต่ไม่ได้ทำจริง
อืม
อ่า
แต่เพลงนี้คือเราทำจริงละ
เออ
อ๋
ใช
อ่ืม
อ
เนี่ยค่ะแล้วก็จะมีซีนที่เป็นโพเดียมใช่ไหม
อ่ะแถลงข่าว
ใช่ถูกต้อง
อ๋อจะเห็นอันนี้อยู่ในทวิตเตอร์ว่ามันเป็นมือของ พวกเพื่อนๆหนูใช่ไหม
ใช่เราจะเป็นต่อเจลธันวา
จริงปะเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่
อันนี้คือตั้งใจป่ะฮะหรือว่ามันไม่มีคนถือหรือ
มันไม่มีคนเห็นจริงๆ
โอเค เดี๋ยวก็
<laughs> มาช่วยกันหน่อย
มาช่วยกันหน่อยคือวันนั้นอะมันอยู่นานมากทุกคนก็จะแปะมือกันมาหาหนูทั้งวันแบบ
โอเค เออ
อืม
เดี๋ยวเพื่อนมาคนนี้คนนี้กลับคนนี้ก็คือจะแปะมือกันมาทั้งวันเพื่อแบบมาให้กำลังใจอะไรเงี้ยช่วงนั้นล็อตนั้นเป็นช่วงของเป็นต่อธันวาพอดีอยู่ช่วงประมาณล็อตประมาณช่วงตีหนึ่ง
อื ม
ชอบผมทรงนี้มากอืม
ตีสองเออ
อุ้ยมากันดึกมากเลยนะอยู่เพื่อแบบมาให้กำลังใจกันอยู่นะ
ใช่ค่ะมากันดึก นางมากันถึงตั้งแต่ประมาณ4-5 ทุ่มเนาะแล้วก็อยู่ยาวจน้จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ เลิศเลิศ
ใช่แล้วก็นั่นเราก็แถลงข่าวก็คือเหมือนบอกแบบผู้สื่อ
อืม
อ่า
ข่าวบอกแบบโลกสังคมโซเชียลว่าโอ้ฉันเสียใจ
ว่าเราโดนอ่
ใช
มากฉันโดนกระทำมา
า
่
กแต่ในใจคือสะใจมากฉันตั้งใจ ที่จะบอกแบบนี้แหละว่าเธอทำฉันอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วเธอปล่อยข่าวหรือเปล่า
ฉันไม่ค่อยปล่อยเขาเอง
แล้วฉันชอบคำที่บอกว่าเพลงนี้มีความเป็นตัวเองมากขึ้น
เอ อ
ก็คือมีความแบบ ผู้หญิงที่แบบสตรองและแบบ
ไม่ ใช่ค่ะ
อืม
พร้อมถ้าอย่ามาทำร้ายฉันนะ
ถูกถูกถูก
เออ
ฉันว่าเพลงเนี้ยดูมีความ
นี่แหละ
happy ขึ้นนะเพราะว่าฟิลชอบเต้น
อืม
ใช่
ได้เต้นเต็มที่ได้แรปมีแรปด้วย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แต่พี่จะบอกว่าอะไรรู้ปะเอาจริงๆแล้วทุกคนเชื่อไหมว่าผู้หญิงที่
อืม
ร้ายเนี่ยคือผู้หญิงที่รักจริงนะ
อืม
ถูกต้องค่ะนี่แหละนี่แหละ
อืม
นี่
ใช่เพราะว่าถ้าไม่รักจริงเราจะไม่ร้าย
อืม ใช่
อืม
ใช่ค่ะมันคือความที่แบบพอเรารักมากแล้วเวลาที่เราร้ายมากมันก็คือจริงๆมันคือปนกับความรู้สึกที่เจ็บมากๆอยู่ด้วย
อืม
อื
เหมือนกันเพราะว่า
ม
เพลงนี้มันซ่อนความรู้สึกอยู่จริงๆเราแบบเสียใจมากแต่
อืม
อ่ะ
พยายามที่จะไม่เป็นไร
ใช่ไหมคิม
นั่นแหละอืม
อ่ะไปแต่ โบลักสีดำเวอร์ เห็นว่าโบเป็นสีดำข้างบนนะ
เอานี่เขาติดมาฉันก็
ไงอะเป็นแฝด
อ๋อเป็นอะไรกันนะลูก
เป็นแฝด
แฝด
ค่ะบาร์บี้
เดี๋ยวอนาคตเราจะเป็นดูโอไง
อ๋อ
เออ
ในซีรีส์เหรอลูก
ในเพลงในค่ายเนี่ยเราเป็นดูโอกัน
จะ
จริงเหรอ
อืม
รอติดตามขออนุญาต
อืม
เออน่าสนใจนะ
ไปเก็บตัวก่อนเก็บแล้วหายไปเลย
อ่ะแล้วเร็วๆนี้จะมีแบบเซอร์ไพรส์อะไรให้คนดูได้
เป็นแฝดดี
อืม
ดูบ้างติดตามอะไรยังไงได้บ้าง
หนูจะปล่อย stage perform
โอ้
โอ้
ซึ่งเป็น stage ที่เราแบบสร้างขึ้นมาเองหมายถึงว่าเราทำ
เออ
stage ขึ้นมาเองเหมือน
ไม่ใช่ในซีน MV
ไม่ใช่
อ๋อว้ายบอลหล่นเลยปังมาก
หนูยังจะสร้างอีกเหรอลูก
เราทำ stage เอง
ไม่พี่คิมคิดว่าตอนแรกอ่ะอ๋อเป็นแบบที่หนูเต้นเลย
ไม่ใช่ dance perform ค่ะมันคือ special stage เลย
โอ้ my god
เออ
โสด
อ่าอ่า
ชีสร้างอีกแล้วค่ะ
ชีสร้างเก่งมากเลยเนาะ
เฮ้ยแต่ถือว่าเลิศนะ
หนูแค่รู้สึกว่าตอนนี้ในพื้นที่ในประเทศไทยเราในการทำ stage มันค่อนข้างน้อย
อืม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 
เออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็รู้สึกว่าโอเคเราอาจจะยังเป็นศิลปินหน้าใหม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็
get get
อืม
เลยแบบให้ทุกคนได้ลองเห็นมุมนี้ที่เราได้
อืม
เออ เออ
perform stage ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูก็ยังถือว่าได้ขึ้น stage น้อยมากๆแบบยังไม่ได้มีโอกาสที่จะไปในหลายๆ
อืมอืม
stage อะไรเงี้ยก็เลยอยากให้คนเห็น perform ของเพลงนี้
ควรนะควร
อ่า
ใช่ค่ะ
ใน
ตั้งใจทุกอย่าง
ทุก stage ควรมีเบนซ์
อืม
ก็ไปดูกันด้วยนะคะตั้งใจมากเป็น Special Stage นะคะเป็นเวอร์ชันดนตรีสดด้วย
ค่ะ
อ๋อ
ติดตามได้เลยก็คือในแอป Official
ใช่ค่ะ
อันนี้คือถ่ายไปหมดแล้วใช่ไหมฮะ
ถ่ายไปหมดแล้วค่ะเรียบร้อย
ตื่นเต้นอยากดูอยากดู
จ้า
ขาดเธอแค่เหงาขาดเขาไม่ไหวจะเป็นไรไหมถ้าฉันชอบเขามากกว่าเธอ ขาดเธอแค่เหงาเข้าใจใช่ไหมก็แบบว่าฉันแค่ไม่ได้หลอกแต่ว่าฉันแค่ไม่ได้บอก yeah yeah
ก่อนที่จะจากกันไปก็ต้องมี challenge หน่อยไหมสอนส
เออสอนหน่อยไหมสอนหน่อยสอนหน่อย
ิ
ได้ค่ะ
ยังไงยังไง
challenge ใน TikTok นะคะจะเป็นท่อนเชิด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 
อ่ะ
จะขึ้นมาเป็นมือสองมืออย่างนี้นะคะอันนี้
ชิด
เหมือนปืนเหรอ
ท่าของเราจะเป็นชายปืนค่ะจะเป็นขวาไปซ้ายไปนี้ค่ะเชิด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 
ชึด
เป็นปิดปาก
ชิดชิด
ชึดชึดชึด
นี่เหรอลูก
ชึด
เป็นเชิดเชิดเชิด
ชึด
เชิดเชิดเชิด
ชิด
ขวาทางไหนวะขวา
ใช่
ชิดชิดชิด
ชึดชึด
จริงแล้วหนูก็สอนไม่ค่อยเก่งนะเป็นเชิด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 
เอามันจะจุดชึด
มันจะเป็นจังหวะ
ชิด
ชึด
เชิดเชิด
ชิดชิด
ชึดชึด
เชิดแล้วก็
แล้วก็จะกลับมาขวาอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะเชิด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 แล้วก็เป็น
ชิดชิดชิด
วนมือขึ้นมาแล้วท่าปืน
ปืน
แล้วก็กวักหนึ่งที่
กวักหนึ่งที่
ใช่ข้างซ้ายค่ะข้างซ้าย
อ๋อ
เชิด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 
ชิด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 
เชิด ใช่เชิดเชิด
ชึดชึ
ชิด
เชิดเชิด
ดชึด
ชิดชิด
เชิดเชิด
ชึด
ชิด
เชิดเชิด
ชึด
ชิด
ใช่
ชึดชึด
แล้วก็ยักไหล่เชิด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 
พี่บิวขำพี่บิวขำแล้ว
แต่พอได้ไหมคะพี่
แล้วก็ยกไหล่ชื่อชื่อ
กระเทยมันแบบชอบมีนิ้วก้อยขึ้นมาด้วยอะแบบมันไม่รู้
แล้วก็อีกชุดสุดท้ายอันนี้ลองปัญญากันหน่อยชื่อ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 มันคือ1 2 3 4 5 6 7
1 2 3 4 5
1 2
อ๋อ 5x ใช่ไหมฮะ
5 6 7
1 2 3 4 5 x 6
1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะ
1 2 3 4 5 6
7
7 8 โอเค
8 ใช่ ถ้าเข้าจังหวะก็จะเป็นเชิด
เจ็ด
เชิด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 
เจ็ดอ๋อเจ็ดเจ็ด
ใช่
โอเค
เชิด
เจ็ด
โอเคอ่ะมาเราลองกับเพลงหนึ่งรอบ
มา
ลองกับเพลงลองกับเพลง
มีหลาย
ได้หลอกแต่ว่าฉันก็ไม่ได้บอก
อุ้ยเร็วนะ เฮ้ยเร็วอะ แม่
ท้าทายมากท้าทายมาก
เร็วเร็วจัง
ท้าทายมากเอาไม่แบบอย่างนี้ด้วยอะไรอย่างนี้ด้วย
อ๋อมันจะสองรอบใช่ปะแต่จริงท่อนฮุกเธอเต้นตามเธอใน MV ก็ได้นะมันเลิศอยู่นะ
ได้
จริงว่าฉันที่ฉันชอบท่าเนี้ย
ท่าดี
แล้วก็ลงมางึกอย่างนี้
เออเออ
เออฉันว่าก็ไม่ได้ยากนะน่ารักด้วยนะลองดูรอดูรอดู
ไปชมกันได้ไม่ได้หลอกแค่ไม่ได้บอกวันนี้ขอบคุณพี่เบนมากๆนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีในวันน้อง
ทุกคนอย่าลืม
จะเปิดกล้องตอนไหน
อย่าลืมนะคะ
กำลังพัฒนาบทอยู่ตอนนี้
อย่าลืมดูนะคะแล้วก็ฝากติดตามเด็กๆทุกคนด้วย น้องๆทั้งสองคู่ก็คือเขาแบบตั้งใจมาก
เออ
ตั้งใจ
หนูก็ตั้งใจเหมือนกัน
เพราะว่ายังไม่รู้ว่าบทเป็นอย่างไรพี่บุ๊กกับพี่ซีคือขู่ไว้ก่อนแล้วว่าโดนแน่
พี่ฟิล์มเพิ่งเห็นแบบว่าเป็นแบบคร่าวๆเองโอเคเลย
โอเคแต่
อาจจะเป็นปีทองของหนูก็ได้นะปีหน้า
เฉิดฉายเฉิดฉาย
ทั้งแบบทั้งเพลงทั้งละครอะไรอย่างงี้
ขาดเธอแค่เหงาขาดเขาไม่ไหวจะเป็นไรไหมถ้าฉันชอบเขามากกว่าเธอ
Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ